เหลือเกิน
โอ้โห
ย่าด้วยย่าหลัง
เฮ้ย
ซ้ายมา
ทุกคนเห็นดิใครก็ได้ไปกด dislike ช่องไอ้ย่าหน่อยดิกูปิดทำบ้าเลย
พูดเองก็เอ็มพี
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับก็ไลน์อาฮีอาฮีอาฮีวันนี้เรามาเล่นกับคุณย่าตาลีบันอาฮีอาฮีอาฮีวันนี้เราจะกลับมาพบกันในคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าเพศเมียตะลุยด่านนะครับ ไปพบกันในตัวเกมกันเลยดีกว่าไป เรากลับมาพบกันในด่านบายนะครับในด่านทะเลทราย โหมดเกมเป็นโหมด Spike Rush นะก็คือตะลุยบุกปุ้งปังปุ้งปังกันเลยตอนนี้ผมเล่นเป็นตัว ชื่อว่าอะไรวะตัวนี้เลน่า เฮ้ยยาโตะยา อ๋อลืมไปเลยวันนี้เรามีผู้ร่วมเล่นช่วมชะตากรรมก็คือมีผมที่
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะตัวนี้ชื่อว่าอะไร
เล่นเลน่านะครับชวัตก็คือคุณ อ้น EZQ ก็คือคุณชนาต่อไปเป็นยาโตะคุณสกายแล้วก็สุดท้ายก็คือชิบานาฮินะครับคุณย่าตาลีบัน
วะ EZQ มันอ่านชื่อกูไงว่า EZQ ว่าไอ้เหี้ย
EZ EZK พี่น้องกันแหละก็เถียงเก่งเนาะสภาพโอ้โหชนะกูบอกว่าตัวเมีย
เอาเลยอ้น
เราจะมา
เนี่ยมันพันหน้ากากจริงแล้วมันเป็นผู้หญิงนะเว้ยมึงไม่รู้เหรอ
โอ้โหมัมมี่ดิ
ได้อะ
โอ้ชนะ ไอ้ย่าตัวเมียเหอะกูกราบแล้ว จบแล้วนะครับทีมผมอย่างที่เห็นนะครับว่ามีใครเล่นตัวอะไรกันบ้างในด่านบาย โอ้ยมาถึงเราได้เป็นฝ่ายโจมตีก่อนก็คือฝ่ายวางถูกปะ ไม่ได้เล่นนานแม่งลืมว่ะ
ได้
ไปเข้าไปพบกันในเกมเลย ไอฮีไอฮีไอฮี
ไอ้เหี้ยเหี้ย
มันเล่นได้ก็บุญแล้ว
เฮ้ยมีคนมาแน่นอนมึงเชื่อกูชนะ
ค่อยถ่ายปกคลิปทีหลังอ่ะ
โอเคได้ไปเลยชนะนี่มีคนเชื่อกูปั๊บปั๊บกูเปิดปุ๊บปั๊บ headshot มึงคอยดูนะปั๊บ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 
อ้วนล่วง
โอ้โหกูบอกแล้วยัดแม่ใครปิดไอ้ย่า
มีคนเดินหลัง
โอ้โหโคตรเหี้ยเฮ้ยมึงเข้ามาช่วยกันเร็ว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  โอ้โหมึงแล้วดูมันปิดกูไว้
โอ้
เฮ้ยมีคนอ้อมหลังมีคนอ้อมหลังมีคนอ้อมหลัง
นี่อยู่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 นี่
วาร์ปวาร์ป
วาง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 มีคนวางแล้วมีคนวางแล้ว วางแล้ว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  เอาดิ5 สาวจะต้องชนะ2ผู้ชายนะครับผู้หญิงชนะเสมอ เฮ้ยมันมาจากห้องน้ำหรือไม่ใช่นี่คุณอ้นนี่วะ
อุ้ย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 หลัง
หุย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  นี่
One enemy remaining.
อ้าวอ้าวมีคนลัดคิวว่ะ ในแมตช์แรกเราก็ชนะกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมแมตช์ต่อไปเราต้องชนะอีกไป4แมตช์รวดเลย4-0 4-0 เราต้องชนะเฮ้ยมีคนยิงไงนี่มา ปัง
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไปแล้วกูวิ่ง
ไอ้เหี้ยโคตรดวงเลยสัตว์แม่งอยู่เยอะเกิน
อย่างห้าวอ่ะเมื่อกี้ผู้หญิงโดนรุมนะครับผู้หญิงโดนรุม
ไอ้เหี้ยเยอะเกิน
มันต้องอยู่ตรงนี้
ดูย่าเล่นดิดูย่าดักหลังว่ะซ้ายมานะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเห็นดิเอาหยัดแม่มันปิดแล้วมันปิดแล้ว
ซ้ายซ้ายข้างหลังย่าเออนั่นแหละ
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่เชื่อผม
ห้องน้ำคนหนึ่ง
One enemy remaining.
90แล้วห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำห้องน้
30 seconds.
เอาตัวสุดท้ายห้องน้ำ ห้องน้ำ พอเราชนะนะครับสิ่งที่เราควรทำนะครับปึ๊บแต่อย่ายิงใส่หัวเพื่อนนะครับอย่าไปบูลลี่เขานะครับอย่าไปบูลลี่
โอ้โหกูได้ลำมีดแน่เลยคืนนี้
<laughs> กูก็เล่นไม่เป็นเพื่อนใครเล่นไม่เป็นเหมือนกัน เพศหญิงนะครับรวมทีมเพศหญิงล้วน ปังทดลองนี่คือการฝึกซ้อมดูนะทุกคนออกไปได้1คิวแน่นอนปั๊บปั๊บอุ้ยเฮียแม่งเฉียว <laughs> อุ้ยอุ้ยอ้นทำอะไร บอกแล้วว่าออกไปกูต้องได้1คิว กลัวปืนนี้แป๊บปืนนี้ยิงนัดเดียวตายนะหลบไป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  อุ้ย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 เอา
ำเอ้า
กูตาย ทุกคน มันฆ่า <laughs> แล้วทีมเดียวกันฆ่ากันเองเนี่ยนะโอ้คุณโอ้นกูน้ำตาไหลเลยกูหลบเกือบตายกูตาย skill เพื่อนตัวเอง
ไม่เห็นแล้ว ยืนติดกันแล้ว
ไอ้นู้นมันอยู่นี่ระวังอ้อมหลังมาเด้อ
เอา
อ้าวสกายไปไหนอ่ะ
เอา เอา
สกาย
เอาคุณสกายทำอะไร
สกายระวังแถวนี้ ระวังแถวนี้โอ้โหไม่ทันขาดคำ
เราจะต้องให้กำลังใจคุณอ้นนะครับ
ไอ้เหี้ยให้ปืนนี้กูมาเหมือนคนโง่เลย
ไม่เมื่อกี้สกายทำอะไรก่อน
One enemy remaining.
เฮ้ยตัวสุดท้ายอยู่เชื่อมแน่นอนเลย
อยู่หน้าวาร์ปอะ
มึงคอยดูนะ headshot อุ้ย ยื้อก็ได้ยื้อ ไม่รู้ว่าเอาชนะไว้ก่อน อุ้ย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 40 40 40
ตายระเบิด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 
โอ้โห
เอ้ย
ไอ้ยา
เป็นไปได้ไงเนี่ย เดี๋ยวกูจะไปดักในห้องน้ำเอง เดี๋ยวกูชนะ
กูว่าบีถ้าโดนนี่แตก
อ๋อได้แล้วกับวันคิวโอ้ไอ้ย่ามึงปิดกูอีกแล้วโอ้ยใครก็ได้ไปกด dislike ช่องไอ้ย่าหน่อยดิ ปิดแล้วแบบจะตายหลายรอบไปนะปิดกูปิดทำบ้าเลย
คนละ40 50 อยู่หมูไอ้คนซ้ำหมดเลย
ดูไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหเป็นเพราะมึงคนเดียวเลยย่า กูไม่ได้กลับบ้าน เฮ้ยมันอยู่หน้าเอมันอยู่หน้าเอ
One enemy remaining.
สวย ตัวสุดท้ายอยู่ที่หน้าชนะ
95 95-95
เอช็อต อยู่ขวานะ
เฮ้ย2-1ต้องได้แล้วแหละผู้หญิง2รุม1ครับตอนนี้2รุม1 2รุม1
มันเจ็บแล้ว
30 seconds left.
มันใช้อันติปะวะ
ไม่มันใช้ติ
มันใช้อันติ
มันใช้ติมันใช้ติ
ไปเร็ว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 
อยู่นู่น มันอยู่นู่นอยู่นู่นวิ่งเลย
ขวาขวา
อันติมันอยู่ในช่องนี้ชนะ โอ้โห
โอ้โห ไม่จำเป็น
โอ
มึงดูปิงกูดิไอ้เหี้ยเฮ้ย
้ยใน win แรกเราชนะไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นอีก
กูเล่นใกล้ๆ
win เพราะว่าเวลามันน้อยเกินไปไปต่อเลยตอนนี้ Valorant ที่ patch 1.08 มี skin ใหม่เข้ามานะครับชื่อว่า skin สมัยหรือว่า skin สายฟ้าไม่มีอะไรแปรเปลี่ยนเหมือน skin ย้อมแมวในเกม ROV เลยนะครับทุกคน แต่ราคามันลดลงนะมันถูกลงก็ใครอยากจะไปซื้อก็ซื้อนะครับ แมตช์ที่2อยู่ในด่าน Haven นะครับด่าน
ใช่แล้วครับ
ไอใช่ไหมครับคุณย่า
เอาเลยครับผู้หญิงครับ
เอาอีกเลย
สตรีมีไข่ครับ
สถิติใครแม่ง ผมวางกติกาไว้นะทุกคนว่าจะต้องเล่นตัวที่ไม่ซ้ำจากตัวเก่าเหมือนเมื่อกี้ผมเล่นเรน่านะครับรอบนี้ผมก็จะมาเล่นเรน่าอีกเพราะกูเล่นตัวอื่นไม่เป็นไปอยากเล่นตัวอะไรเล่นเลยสัส
ไม่จริง เดี๋ยวรอบที่แล้วผมเล่นเสกนะครับรอบนี้ผมจะเล่นเซกานะครับอ้าวมีคนแย่งผมไปแล้ว
รอบที่แล้วผมเล่นไวเปอร์นะฮะแต่ด่านนี้เป็นด่านเฮเว่น
ไอ้
<laughs> กูก็ต้องเล่นไอ้เหี้ยนี่
กูแย่งครับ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 กูแย่งยาโตยามาโต
ไปละ
ทุกคนจำช็อตด่านที่แล้วได้ไหมคนที่ชื่อชาวอสอ่ะอ้นอ่ะมันใช้ skill ไอที่เป็นติดติดติดใส่กูตายเว้ย รอบนี้มาดูกันว่าไอ้ย่ามันใช้ใส่กูอีกไหม
เฮ้ยด่านนี้เราไม่เคยเล่นไม่ใช่หรอ
ย่ายิงบาซูก้ายัดมันเลย
มึงด
เฮ้ยเราไม่เคยเล่นูด่านนี้เลย
เฮ้ยมันมาจากเอมันมาจากเอไม่ใช่มันมาจากเอเว้ยนี่เชื่อกูเรียนมาก่อนเว้ย
มันไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้เริ่มแล้วไอ้เหี้ยเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วความชั่ว
เฮ้ยทุกคนเลือดมันไม่ลดว่ะ
เฮ้ยแล้วมันจะมาเอา
แสดงว่าไม่โดนมั้งแต่เมื่อกี้เฮ้ยมันมาหลัง อู้ นัดเดียวหัวแตกเลยกู อ้าวย่าตาลิบันเขาเอาว่ะ
One enemy remaining.
โอ้โหสุดยอดครับ เดี๋ยวมึงคอยดูกูเข้าไปปุ๊บกูได้คิวนึงแน่นะ
หัวแตกพูดเลย
อู้กูบอกแล้วกูได้คิวนึงตามคำพูดอุ้ยอุ้ยมึงออกไปดิมึงมาดันกันทำบ้าเลย เฮ้ยทุกคนเห็นหลอด
โคตรจะแตก
เลือดกูหายเอาหายทั้งหลอดหายทั้งกูเลย
เอา รวบ หลอดเลือดวาย
โอ้
หลังกูนี่เอง
มึงมาดันกูไว้ทำไมไอ้เหี้ยย่า เรามาดูคนนั้นผู้ปิดเสียงเพื่อนดีกว่า
Last player standing.
มีดแม่งมี50 อันปาไม่โดนสักอัน
ขวาแล้ว
อู้
แม่งคนแม่งจะจู่มีดอยู่แล้วปาไปผิด
เอาอะไร
<laughs> ชนะยิงไม่โดนเองเปล่า
ไม่เป็นไรไม่ยาว
มึงดูไว้ปั๊บปั๊บ
ดูมึงดูไว้ไอ้เหี้ยพูดมาได้
มึงดูไว้มึงดูไว้
เฮ้ยนั่นฐานมีคนบุกมาแล้ว ที่มันโอ้ยโดนสอง
มึงดูไว้ยิงทางมืดๆแบบนี้ไปเลยเฮ้ยเราเป็นฝ่ายวางไปวางไม่นั่นเราแพ้
10 seconds left.
วางเลยวางเลย เอาแล้ว
เออ
โอเควางได้อยู่ อยู่ C อยู่ C อยู่ C เมื่อกี้มันอยู่ B มันอยู่ B
Placing alarm bot. You will
ชนะได้วางไอ้นั้นไว้ปะ
วางแล้ว
ทุกคนดูเทคนิคไม้ตายของตัวละครที่ชื่อว่าคิวจอยนะครับ ตอนนี้ผมจะต้องเงียบเสียงก่อนเพื่อให้เพื่อนฟังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเจอว่ะ
ดูแล้ว อย่าวัดอย่าวัด
เอาได้เฉยมันกู้แล้วมันกู้แล้ว
สวย กู้
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไอ้นู่ถืออันติยิงใครครับยิงใครครับตอนนี้
ยิงเพื่อนอ่ะ
ตายวิ่งไป
Switching sides.
กูกดกลับแล้วกูกลับไป skill เดิมไม่เป็น
เอาเกินมึงวิ่งทำแล้วมึงเข้าไปทำไมย่าเมื่อกี้
ไม่ก็เสีย ulti ฟรีเลย
เฮ้ยถ้าเป็นกูใช้อันติแล้วกูยิงไอ้ชนะเมื่อกี้
กูจะยิงไงแต่มันหาย วางบี
Spike planted.
ซี
มีตัวหนึ่งบีมีตัวหนึ่งขวามือมึง
One enemy remaining.
ไม่ตัวสุดท้ายอยู่ซีตัวสุดท้ายอยู่ซี
อ๋อแตกแล้ว
แตกแล้ว
โอ้โหผมเก่งไหมครับคุณผู้ชม กู้ดิกู้ดิ
อยาก
กู้
รู้มึงเก่งไหมอ่ะ
คนถ่ายคลิปอยู่ลำสุดท้าย
เออกู้คนละครึ่งกู้คนละครึ่ง เอาดิมึงไม่กู้กูก็แพ้ไป
เอ สอง
อย่าเฮ้ยมึงดูมันวางไว้ทุกคนโคตรเหี้ยเลย
เอสองเอสองเอสองเอแตก
AC AC
เป็นอีกร้อย
Spike planted.
กระดาษ AC
อยู่ double door ดูอยู่ใน double door สวย การติ
แปดแปดแปด
อุ้ย นี่กูเดินมาเฉียวสัก
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวยกู้หนึ่งคนกู้หนึ่งคน อย่ากู้ว่ะ เนี่ยเราชนะว่ะโอ้โหคุณผู้ชมเก่งเกินทีมนี้
Defenders win.
ยิงมาดิยิงมาดิย่าหันได้ตรงมาดิ
เอาแล้วไปยิงเพื่อนทำไมอ่ะ
ตาย จ้า
โอ้เกิ
จ้า
น
เห็นนะ
กูไปยิงเพื่อนไป
ไม่กูยิงส่งนะ
ส่งท้ายเหรอ
ส่งท้าย
โอเคนะครับคุณผู้ชมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ
อาซามานาโมซอลัม
เป็นอะไร เป็นอะไร ถ้าชมไม่ใช่ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับจุ๊บจุ๊บ กวนกูเหลือเกินย่ามึง
ไอ้เหี้ยแม่ง
ปืนเหี้ยนี่มันเหมือนปืนซอมบี้ปืนเหี้ยอะไรแม่งมันแบบ